สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ จิ๊นทอล์ค News Show นะคะ รายการที่เราจะชวนทุกคนมาคุยข่าวกันค่ะ
ไม่ค่ะ แต่นี่คือรายการจิ๊นทอล์คค่ะ เป็นรายการที่ป้าจะชวนเพื่อนๆมา talk และมากินจิ๊นทอดไปด้วยกันนะคะ
เย
วันนี้นะคะเรามาเจอกับ
้
Rising Star นะคะ นักข่าวสาวที่กำลังมาแรงที่สุดคุณมินค่ะ
กราบ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ชื่อจริงของเธอนี่ฉันพยายามจะเรียกชื่อจริงเธอไม่ได้สักที
อรชพรค่ะ
อรัชพร
อรชพร ส่วนใหญ่เวลาคนโทรมาขายประกันชอบบอกว่า สวัสดีค่ะ ขอเรียนสายคุณอรชพร เราก็จะเป็นแบบ
<laughs>
ถ้าเธอจะขายประกันฉัน เธอเรียกชื่อฉันให้ถูกก่อนได้ไหม
อืม
อะไรเงี้ย
สมบัติสละเขาเรียกว่าสมบัติก็เลยบอกให้เขาเรียกว่าลุงบัตร
<laughs>
มินเนี่ยคือนักข่าวตัวท็อปเป็นนักข่าวชื่อดังของไทยรัฐเลยอ่ะ
เป็นเกียรติมาก โอ้โห ชื่อดังคือเสียงดัง
ใช่ ว่ายังไงเนี่ย
<laughs> ก่อนหน้านี้เคยทำรายการกีฬา
เออ
รายการกอล์ฟ รายการบอล
ของอะไรของไทยรัฐเหรอ
ชิคชิค Channel แล้วก็เคยอยู่ช่องเจ็ด
คนนี้ค่ะคุณอายุน้อยร้อยอาชีพคุณอ่ะอาชีพที่หนึ่ง
<laughs> ผู้ประกาศ
สอง
ผู้ประกาศเขียนข่าวด้วยอ่ะ
อ่ะ
อ่ะครูสอนบุคลิกภาพ
ค่ะ
พิธีกร
ค่ะ
อีเวนต์ล่ามงานแปลก็เคยทำค่ะ
ค่ะได้ข่าวว่าเข้าวงการตั้งแต่ตอนเป็นนักศึกษาอยู่ใช่ป่ะ
ใช่ก็ถ้าเริ่มทำงานจริงๆ
เออ
คือม หก ตอนนั้นเป็นล่าม เมื่อก่อนมันจะมีคลื่นวิทยุ Fat Radio ก็จะมีศิลปินจากต่างประเทศมาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วไปเป็นล่าม
ล่ามภาษาญี่ปุ่น
วัตชิวาโกฮังโง
อ้า แล้วไงต่อ
ฉันหิวข้าวแล้วค่ะ
ไม่ใช่私はお腹すいたですเงี้ย
โอ้โห
อ่า
ได้ข่าวมาว่าจริงๆแล้วเมื่อก่อนนี่คือทำงานแบงค์ด้วย
ใช่ ปีหนึ่งถึงปีสองเนี่ยอยู่ชิค Channel ใช่ไหมทำรายการกอล์ฟ
ใช่
ปีสามปีสี่อยู่ช่องเจ็ดก็คือทำทั้งเส้นทางบันเทิงทำคันปากเป็นภาคสนาม
ค่ะ
แล้วก็ทำ Z Zone Special สัมภาษณ์ศิลปินต่างชาติ
เธอทำอะไรเยอะแยะอ่ะ
<laughs> ใช่ แล้วก็เป็นพิธีกรรายการกีฬาคู่กับพี่ซีศิวัฒน์กับพี่ไอสอนสวรรค์
หรอ
ใช่ค่ะ
เธอทำงานเยอะมาก
หนูชอบ
อยู่แบงค์ดีๆแล้วทำไมอยู่ๆก็มากลายมาเป็นผู้ประกาศข่าว
ผู้ประกาศข่าวพอจบปีสี่เสร็จปุ๊บเนี่ยก็เป็นเออกินปลาร้า
เออกินปลาร้าไปเลยแล้วไง
<laughs> ก็ กสิกรค่ะมันจะมี KBank Eagle และสัญญามันสองปี พอหมดสองปีก็เป็นแบบเอาละมองซ้ายมองขวาเราจะทำงานอะไรดี เป็นช่วงทีวีดิจิตอลเขาประมูลกันพอดี
อืม
เราก็เลยสมัครไทยรัฐเลย
ตอนที่แข่งขันเข้ามาไทยรัฐเนี่ย
ค่ะ
คือได้ข่าวว่าแปดร้อยกว่าคนแล้วตัวเองได้แบบว่าเขาคัดเอายี่สิบสองคนเหรอ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ยังไงอะเล่า
รอบแรกเนี่ยคือใบสมัครก่อน
อืม
ใบสมัครเสร็จปุ๊บมาสอบสัมภาษณ์ให้ลองอ่านข่าวทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษ
อืม
แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มาเป็นรอบที่เหมือนออดิชั่นนะคะที่มันจะมี
อืม
box ให้เหมือนลองอ่านข่าวจริงตลกมากป้าตือรู้จักมูลี่ใช่ไหมคะ
อืม มูลี่
มูลี่บอกว่าทุกคนให้มาหน้าสดป้าตือ มันให้มาหน้าสด
มูลี่นี่ใจร้ายมาก
แรงปะคุณมูลี่ให้มาหน้าสดเพราะอยากเห็นหน้าในจอว่าแบบกับทีวี
อ่า ใช่
เอช ดี มันเป็นยังไงอยากเห็นแบบหน้า
อืม
raw ดิบๆจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
คิ้วก็ไม่เขียนคือเต็มที่ก็คือลงกันแดดแล้วก็ลงแป้งทาเด็กอะค่ะมาปรากฏมาถึงคนอื่นๆอะโอ้ตาชมพูอายไลเนอร์มาหนูก็แบบเอ้าแล้วกูทำอะไรอยู่อะ
อืม ฉ่ำมาก มั่นใจมาว่าจะติดหนึ่งในยี่สิบสอง
หนูเป็นคนมั่นใจบวกมั่นหน้าด้วย
จริงหรือเปล่า
เราเข้าใจผิดมาตลอดเลยเราเข้าใจว่า skill พิธีกรอะกับผู้ประกาศอะมันก็ไม่ต่างกันหรอกโอ้โหโคตรต่างเลยค่ะ
เออ ต่างมะ
ต่างมาก
เล่าสิ
พิธีกรเนี่ยมันเน้นบิว
เออ
มันแบบอ้าวสวัสดีค่ะทุกคนเป็นไงบ้างคะมันบิวแต่ผู้ประกาศมันมีคำว่าน่าเชื่อถือเข้ามาครอบ
เออเออ อืม
เพราะเราต้องให้ข้อมูลข่าวสารใช่ไหมคะ
อืม
เราจะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ไทยรัฐนิวโชว์นะคะ
ไม่ได้เลยนะ
มันไม่น่าเชื่อถือผู้ประกาศไทยรัฐเนี่ยก่อนขึ้นช่องอ่ะเรา train มาปีหนึ่งเลยนะคะ
หรอ
ทั้งฝึกรายงานสดฝึกอ่านข่าวฝึกเขียนข่าวฝึกทำสกู๊ปใช่ค่ะ
เฮ้ยจริงหรือเปล่า คือยังไม่ได้ยังไม่ได้ลงจริงเลยนะ
แต่ก็ดีนะคะแล้วเขาก็ให้เราไปสอบใบผู้ประกาศด้วยใช่มิ้นเพิ่งรู้ว่ามิ้นเป็นคนเพี้ยนวรรณยุกต์ประตูซึ่งตอนแรกก็เป็นแบบเพี้ยนวรรณยุกต์คืออะไรไม่เคยได้ยิน
ผู้ประกาศข่าว เออสรุปว่าคืออะไรเล่าสิ
สมมติถ้าเราพูดกับป้าตือลงพูดคำว่าไม่ต้อง
ไม่ต้อง
อ่ะอันนี้ไม่เพี้ยนถ้าเพี้ยนจะเป็นอย่างนี้ค่ะไม่ต้อง
อ๋อเสียงมันอีกแบบหนึ่ง pronounce
ไม่ต้อง ไม่ต้องเนี่ยมันมีความแบบไหลของเสียงแต่ถ้าไม่เพี้ยนคือไม่ต้องส่วนใหญ่คนจะเพี้ยนวรรณยุกต์จากเสียงจัตวาเป็นเสียงเอก
โอเค ไม่ต้อง อืม อืม
หนังสือคือถ้ามันไม่จบที่สือ มันจะกลายเป็นหนังสือมันจะเป็นสือ
แล้วฝึกยังไงอ่ะ
ลงของมิ้นท์เพี้ยนเสียงโทเวลาฝึกให้มันลงให้มาตรงก็คือมิ้นจะใช้การพยักหน้าลงไม่ต้อง มันช่วยกดเสียงลงมาได้
อื มเป็นเทคนิค
จริง จริงๆมันเทคนิค
ไม่ต้องอ๋อเหรอ
ใช่ไม่ต้องแรกๆฝึกแบบนั้นเพื่อให้ได้ยินเสียงตัวเองที่ถูกสัญลักษณ์ของวรรณยุกต์อะค่ะมันจะเป็นอย่างนี้เสียงสามัญมันจะเป็นขีดตรงคือไม่มีเสียงกา
เออ เออ
ถ้าเสียงเอกมันจะเป็นขีดลงกาเห็นไหมถ้าไล่เสียงตามไปเลยกา
กา
กาและถ้าเสียงโทจะเป็นเหมือนหมวกกา
กา
มันต้องลงต่ำกาคือละลงถ้าเสียงตีมันจะขึ้นสูงเป็นกา
กา
ใช่แล้วถ้าจัตวามันจะเป็นอย่างนี้กา อันนี้คือหลักภาษาศาสตร์ตามเนี้ย
เฮ้ย
ใช่ถ้าออกเสียงตามเนี้ยมันจะไม่เพี้ยน
เธอจะไม่เคยฉันไม่เคยเรียนอย่างนี้มาก่อนเลยอ่ะ
เด็กอักษร
อันนี้เลิศอ่ะอันนี้เลิศอันนี้เลิศเลิศเลิศจริงๆแล้วอาชีพอ่านข่าวนี้กี่ปีแล้วตอนเนี้ย
เด็กอักษรด้วย เข้าไปที่สิบสองค่ะ
เฮ้ยสิบสองปีแล้วเหรอการเล่าข่าว <laughs> เราพูดอย่างนี้มันน้องออสการเล่าข่าวที่แบบว่าติดต่อกันนานที่สุดเนี่ยกี่ชั่วโมง
แต่แล้วข่าว สิบสามหมูป่าติดถ้ำหลวง
อืมอืม
ไทยรัฐเป็นช่องแรกที่รายงานสดว่าเจอน้องครบทั้งสิบสามคนรายการต้องจบประมาณสี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
ไม่มีรายงานเข้ามาว่าเจอเด็กแต่ยังไม่ยืนยัน
เฮ้ย
แล้วเราก็รายงานสดแล้วก็ลาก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 จนห้าทุ่มครึ่งยืนยัน confirm รายงานได้เจอเด็กแล้วทั้งสิบสามคนแล้วรายการลากต่อให้ทายว่าถึงกี่โมง
เหรอ อย่าบอกว่าตีห้า
อุ้ยเยอะไปค่ะ ตีสาม
กี่โมงตีสามฝากบอกพี่ก๊อฟว่าพี่ก๊อฟหล่อมาก
หลังจากที่เจอเด็กแล้วอะมิ้นท์บินไปถ้ำหลวงสลับกับพี่ก๊อฟไปแตะมือกันแล้วมิ้นอยู่จนช่วยเด็กออกมาครบทุกคนข้อมูลรายงานสดเนี่ยมันมีน้อยมิ้นเคยรายงานสดต่อเนื่องสิบห้านาทีโดยที่ไม่มีบท
อืม แล้วทำไงอ่ะก็ต้อง
พูดไปเรื่อยค่ะพี่หนิงสอนมาว่าให้พูดในสิ่งที่ตาเห็นตอนนี้นะคะเบื้องต้นจากตอนเช้าที่ทางศูนย์อำนวยการเนี่ยมีการประชุมออกมารายงานออกมาว่าตอนนี้เด็กเป็นอย่างนี้แล้วก็มีการประชุมทีมนี่นี่นี่ลากอีกเอาแล้วลากอีกไปไหนอ่ะสิ่งแรกที่มองเห็นคืออะไรคุณผู้ชมคะวันนี้ถือว่าเป็นวันที่อากาศดีเพราะว่าฝนไม่ตกซึ่งการที่ฝนไม่ตกเนี่ยนะคะแปลว่ามันจะมีการเติมน้ำเข้าไปในถ้ำทำให้ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่เนี่ยทำได้ง่ายขึ้นซึ่งณตอนนี้เนี่ยทีมที่เข้ามาดูแลในเรื่องของการที่จะช่วยเด็กออกมาเนี่ยมีหลายทีมด้วยกันแล้วก็ถ้าสมมติว่ายังไม่รู้จะเขาจะให้ลากอีกตอนนี้เท่าที่ที่ฉันเห็นนะคะก็จะเห็นว่ามีทีมของทางแพ็คริมคือทางเจ้าหน้าที่ฐานสหรัฐเนี่ยมีการเดินไปเดินมาคาดว่าน่าจะมีการประชุมกันคือรายงานจากสิ่งที่ตาเห็นทั้งหมดยุคนี้มันเป็นการเล่าข่าวก็จริงซึ่งเล่าข่าวโอเคหลายคนอาจจะไม่ชอบใจนะหลายคนอาจจะชอบสไตล์การอ่านข่าวแบบสมัยก่อน
เออ เตือชอบดูพวกคุณเวลาคุณเล่าข่าวเล่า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 บางทีคุณพูดในสิ่งที่ตือ
คิดอยู่
คิดอยู่
จะมีคนที่ที่ชอบเพราะรู้สึกว่าเออถามแทนใจเราเลยหรือว่าพูดแทนใจเราเลยมันจะเป็นผลดีถ้าเราคิดตรงกันแต่ว่ากับคนที่ไม่ได้คิดตรงกับเราก็รู้สึกว่าแบบทำไมต้องใส่อารมณ์ขนาดนั้นทำไมคุณมีอคติขนาดนั้นซึ่งอันเนี้ยเข้าใจได้เพราะว่าคือแต่ละคนมันมีความคิดที่ไม่เหมือนกัน
อืม อื ม อืม ชอบที่สุดเลยคือตอนเวลาอ่านข่าวใส่ไข่เสร็จแล้วเธอก็วิ่งไปอ่านไทยรัฐนิวโชว์ชีวิตเธอแข่งกับเวลาสุดๆภายในไม่ถึงสองนาทีอยู่ตรงนี้กำลังปึ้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 งมาอีกทีปึ้งอ้าว
นั่งอยู่หน้าจอ
เธอ แล้วก็เปลี่ยน character เป็นอีกคนนึงไปเลยอะตอนแรกนึกว่าเทป
อัดเทปใช่หลายคนจะเข้าใจว่าอัดเทปกับอีกอย่างหนึ่งคิดว่าสตูใกล้กันแค่แบบเดินมานิดเดียว
แต่ฉันเห็นเธอวิ่งขึ้นบันไดหลายชั้นมาก
ใช่คือพอมิ้นอัดคลิปเบื้องหลังคุณผู้คนบอกว่าเฮ้ยสตูข่าวไข่อยู่ชั้นสาม
เออ
สตูนิวโชว์อยู่ชั้นหนึ่งก็คือต้องลงลิฟต์แล้ววิ่งไปที่สตูเพื่อเข้าเพราะงั้นถ้าวันไหนที่ต้องอ่านรายการต่อกันอันดับแรกชุดที่ใส่เข้านิวโชว์กับข่าวไข่จะต้องเป็นชุดเดียวกันแต่ข่าวไข่ส่วนใหญ่จะให้แจ็คเก็ตมาคุมเพื่อให้มันแตกต่างนิดนึงถึงเวลาเราแค่ถอดทิ้งเสร็จปุ๊บพอใกล้จบรายการปุ๊บไหว้เสร็จมินวิ่งจะมีน้องคอยเปิดประตูสตูรอไว้ให้อยู่แล้ว
อืม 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 อืม
มินวิ่งปื๊ดออกไปเลย
คุยกับคุณภาคภูมิกันเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีการหอบ
ใช่อาจจะเป็นเพราะออกกำลังกาย
หรอ
เลยไม่ค่อยหอบใช่ค่ะ
อาชีพผู้ประกาศข่าวเนี่ยยากไหม
ยาก อ่ะถ้าถามว่ายากไหมมินว่ายากมินว่าความยากมันอยู่ที่สถานการณ์เฉพาะหน้า
มันไม่ใช่แค่ว่าเข้ามาปั๊บอ่านสคริปต์ตามที่เขาส่งมาไม่ใช่แล้วมันต้องแบบ
ไม่ใช่ไม่ มันต้องประมวลผลมันต้องเรียบเรียงมันต้องเล่าให้มันเป็นภาษาเป็นคำของเราแล้วมันต้องแบ่งสมาธิด้วยเพราะว่าตามิ้นอาจจะต้องดูข่าวที่มิ้นต้องอ่านต่อไปหูต้องฟังพี่อุ๋ยอ่านไปด้วยเผื่อพี่อุ๋ยชวนคุยอะไรมาเราจะได้ตอบได้หูอีกข้างต้องฟัง
อืม อืม
control ข้างในว่าพี่มิ้นเปลี่ยนข่าวจากข่าวนี้เป็นข่าวนี้นะเฮ้ยอันนี้ไม่มีภาพนะใช
อ้าวแล้วข่าว่ไหนที่บอกว่าจำไม่เคยลืมเลย
เราต้องให้เครดิตเจ้าของคลิปไอ้เจ้าของคลิปเนี่ยเขามี Facebook
อืม
ตีขาโหดกระโดดขี่เป็ด นี่คือชื่อ Facebook เขาแล้วหนูต้องอ่านยังไงอ่ะซึ่งคลิปนี้ถูกโพสต์ไว้ใน Facebook ที่ชื่อตีขาโหดกระโดดขี่เป็ดนะคะคือชื่อโหดมากใครสั่งใครสอนให้ตั้งชื่อ Facebook แบบนี้
เคยไหมอ่านข่าวเสร็จปั๊บแล้วก็มีโดนขู่
ไม่เคยมีโดนขู่แต่โดนทัวร์ลงมีเอาไปแขวนในทวิตเลยคือเขาเอาไปเอามิ้นไปแขวนแล้วก็ติดแฮชแท็กสื่อเสื่อมให้มิ้นวิคนถล่มขุดด่าทัวร์ลงมิ้นรายงานข่าวข้อมูลซึ่งมิ้นมีเอกสารหลักฐานยืนยันว่ามิ้นรายงานตามที่สำนักข่าวต่างประเทศเขียนมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และสิ่งที่มิ้นรายงานเป็นข้อเท็จจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ไอ โอ เอาไปปั่นว่ามิ้นอะรายงาน fake news มิ้นบิดเบือนเพื่อด้อยค่า
อืม
ถึงขั้นใหญ่โตอยากให้เป็นปัญหาระหว่างประเทศอย่างนั้นเลย
อืม
คนก็เลยมาด่ามินรู้ตัวว่ามินทำอะไรหรือมินไม่ทำอะไรเพราะงั้นมินก็เลยปล่อยผ่านคนที่ด่าก็แค่มาตอบเราว่าอ๋อค่ะ
อืม
แต่ก็ด่าต่อ สังคมอินเทอร์เน็ตอ่ะเขาไม่ได้อยากฟังคำอธิบายจากเราและเอาจริงๆต่อให้เขาเรียกร้องให้เราขอโทษเขาไม่อยากได้ยินคำขอโทษจากเราเขาแค่อยากด่าอันนี้เรื่องจริง
อื ม เป็นครั้งแรกที่ได้ยินว่าผู้ประกาศข่าวก็ทัวร์ลงได้เหมือนกัน
อุ้ยลงตลอดลงประจำ
ได้ข่าวว่าว่างปั๊บต้องหากิจกรรมทำจริงหรือไม่
จริงค่ะ
เช่น
หนูเป็นคนอยู่ไม่ค่อยสุขก็ไปยิงธนู
ฮะ
ไปเรียนยิงธนูตีเบสบอล <laughs> batting center ไปกับเพื่อนแล้วก็มีไปนั่งเล่นวาดรูป paint bar อะไรเงี้ยแล้วก็เคยไปปั้นหม้อด้วย
อืม เราว่างเนาะ เราว่างเนาะ อืม
แต่ที่ชอบที่สุดคือต่อนาโนบ็อกกับกันดั้ม
เลิศอ่ะ อ่ะแต่หนูก็รักแมวมากไม่ใช่หรอ
ใช่
ใช่ไหมเรียกข่าวว่าแบบว่าแมวนี่ต้องมีชื่อไทยชื่ออังกฤษแล้วก็ต้องมีความหมายชื่อพันธุ์ชื่ออะไรต่างๆเล่าสิ
แมวชื่อบาลอนศักดาสฟิงค์เป็นแมวพันธุ์สฟิงค์ไม่มีขน
อืม
ปรากฏตอนเข้าไปอยู่ในกลุ่มแมวอ่ะมันมีเจ้าของแมวคนนึงเขาตั้งชื่อแมวว่าอะไรรู้ป่ะคะนายวันลบผมแสกข้างนายวันลบผมแสกข้าง ผมมันปาดข้างมาแบบเนี้ยเฮ้ยเท่ดีว่ะเวลามันมีชื่อไทยหนูรู้สึกว่าอยากมีชื่อไทยให้ลูกบ้างอ่ะ
เออ
บาลอนเนี่ยมันเป็นแมวที่ไม่กลัวเลยเลยป้าตือ
เออ
เวลามันไปไหนมันก็จะแบบชอบสำรวจเหมือนแบบเดินประกาศศักดาไปทั่วแบบว่าฉันไม่กลัวใคร
เออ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  ก็เลยชื่อศักดา
เลยชื่อศักดาเลยชื่อบาลอนศักดาสฟิงค์เติมเป็นชื่อสายพันธุ์แล้วกันเป็นชื่อวงตระกูล
อ๋อ ก็คือต้องมีชื่อสามอันนี้คนมาจีบเราต้องรักแมวจริงหรือไม่
เท่ดี ก็ต้องนะคืออาจจะไม่ต้องรักมากแต่ต้องไม่เกลียดอ่ะก็หนูรักของหนูอ่ะ
แล้วมีคนในวงการมาจีบไหมอ่ะ
เคยนานแล้วนานนาน่แล้วนานนานมาก
นี เนี่ยมีคน ดี เอ็ม มานะไทยรัฐนิวโชว์แล้วก็มาจีบจริงหรือไม่
ไม่เคยเห็นนะคะแต่ ดี เอ็ม ใน ไอ จี มี
แต่ไม่มีแบบว่า ดี เอ็ม มาผ่านแบบเพจไทยรัฐทีวี
ไม่รู้ว่ามีหรอมีใครหรือเขาไม่บอกหนู
หรอ
ไม่หรอ
อาจจะโดนแบบโปรดิวเซอร์สกัดหรือว่า
เออหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
มีคนในวงการคนหนึ่งที่เขาลือกันว่ามาจีบหนูลูกนักการเมือง
ใครอ่ะบอกบอกหนูหน่อย
เอา หนูก็รู้อยู่แล้ว
เฮ้ยใคร ใครวะ บอกบอกหน่อยใคร มดดำ <laughs> อะไรอ่ะแม่
พี่มดดำไงพี่มดดำจีบหนู
อืม โอ้พี่มดดำไม่ปล่อยอะไรมาถึงหนูหรอกเอาดีๆ
อ่ะแล้วทำมาทั้งหมดเนี่ยทั้งผู้ประกาศข่าว เอ็ม ซี ทำงานอีเวนต์ทำ
สอนบุคลิก
พิธีกรทำอินฟลูเอนเซอร์และอยากจะทำอะไรอีกอะทุกวันเนี้ย
หนูอยากเป็นอาสาสมัครดูแลสัตว์ป่า
น่ารักนะ
ชอบพวกแบบเสือสิงโตหมีขาวหมาป่าเพราะโตมากับ Animal Planet
เออ
หนูอยากเลี้ยง แต่ว่ามันเลี้ยงไม่ได้ก็เลยอยากเป็นอาสาสมัครดูแลสัตว์ป่าเพื่อที่จะได้เล่นกับมันเพียงแต่ว่า
หรอ ไปอยู่เขาเขียวดิ
แต่มันไม่มีกินไงป้าติงคือมันต้องรวยก่อนอ่ะมันต้องมีเงินเหลือแบบรวยก่อนแล้วค่อยไปทำอาสาสมัครอ่ะ
พี่มินพี่มินชื่อจริงชื่อ อะรัชพร ฉันอ่านถูกแล้ว
ป้าตือสมบัติสระ
โอเคค่ะวันนี้นะคะรายการจิ๊นทอล์คต้องไปก่อนนะคะโปรดติดตามนะคะว่าป้าจะชวนเพื่อนมาทอล์กและมากินจินทอดไปกับป้าด้วยกันเป็นใครนะคะ
ค่ะแล้ววันนี้หมดเวลาของรายการจิ๊นทอล์คนิวโชว์แล้วนะขออนุญาตขอตัวไปกินจินทอดก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยน้ำปลาทิพรสฝาสีชมพูความอร่อยที่คู่จินทอดป้าตือค่ะ